เดือนมิถุนายนนี้ก็จะเป็นเดือนที่เรียกว่าเดือนแห่งคนหลากหลายทางเพศนะคะ ทั่วโลกก็จะมีกิจกรรมมากมายค่ะ เพื่อที่จะเอื้อต่อการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับกลุ่ม LGBT คิว โดยเฉพาะในไทยก็มีการขับเคลื่อนเรื่องของกฎหมายการสมรสเท่าเทียมมากยิ่งขึ้นนะคะ ควรจะมองจากมุมใดบ้าง คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชย์ ประธาน TDRI ค่ะตั้งแต่ช่วงรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งมาเรื่องของสมรสเท่าเทียมเป็นที่พูดถึงของหลายๆพรรคการเมืองด้วยนะคะอาจารย์
และดูเหมือนว่านโยบายนี้นะครับก็ทำให้พรรคการเมืองบางพรรคการเมืองนะครับได้รับความนิยมด้วยนอกจากเรื่องอื่นๆซึ่งก็มีแฟนเบสอยู่แล้วนะครับวันนี้จะขอวิเคราะห์เรื่องสมรสเท่าเทียมนะครับจากมุมมองที่อาจจะต่างจากมุมมองทั่วไปที่มักจะใช้มุมมองสิทธิมนุษยชนนะครับแต่ผมจะขอวิเคราะห์ในมุมของนิติเศรษฐศาสตร์ก็คือเอาเศรษฐศาสตร์มาวิเคราะห์กฎหมายเรื่องของการสมรสเท่าเทียมครับ
การให้ความสำคัญกับวาระสมรสเท่าเทียมก็เห็นได้ชัดจากการลงนาม เอ็ม โอ ยู ของพรรคที่พยายามร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลด้วยนะคะ
เรื่องนี้จริงๆก็ไม่แปลกใจนะครับเพราะหลายพรรคการเมืองก็เริ่มตอบรับนะครับแนวคิดสมรสเท่าเทียมระหว่างคนที่รักเพศเดียวกันนะครับแต่ที่ผมประหลาดใจเล็กน้อยนะครับก็คือใน เอ็ม โอ ยู ของ แปด พรรคนะครับซึ่งมีอยู่ ยี่สิบสาม ข้อเรื่องสมรสเท่าเทียมนะครับเป็นข้อที่สองเลยนะครับรองจากเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เหนือกว่าเรื่องปฏิรูปราชการเหนือกว่าเรื่องปฏิรูปกองทัพด้วยซ้ำนะครับทั้งนี้การจัดลำดับอาจจะไม่ได้แปลว่าต้องสำคัญตามลำดับนั้นเสมอไปแต่ก็ให้เห็นว่าอย่างน้อยเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจและก็มีความโดดเด่นครับ
แล้วถ้าไปดูในระดับแผนที่โลกเลยนะคะ ประเทศไทยถือว่าอยู่ระดับประมาณไหนคะ เรื่องของสมรสเท่าเทียมนะคะ
คุณณัฏฐาครับถ้าเปรียบเทียบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับประเทศที่เริ่มยอมรับนะครับให้เกิดการสมรสแบบเท่าเทียมนะครับก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในโลกไม่ว่าจะเป็นโดยรัฐธรรมนูญประกอบกับคำตัดสินของศาลหรือการออกกฎหมายใหม่นะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นจนถึงปัจจุบันคาดว่าน่าจะมีเกินกว่า สามสิบ ประเทศแล้วนะครับแต่ยังเป็นประเทศตะวันตกเสียมากในเอเชียเองนะครับยังไม่ค่อยมีประเทศที่อนุญาตให้สมรสเท่าเทียมในทางกฎหมายครับถ้าจะมีและเป็นตัวอย่างโดดเด่นในเอเชียก็คือไต้หวันครับและประเทศไทยก็อาจจะเป็นประเทศแรกๆนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จะมีนโยบายเรื่องนี้หากกฎหมายผ่านออกมาได้สำเร็จครับ
อาจารย์บอกว่าทั่วๆไปคนก็จะมองตามหลักสิทธิมนุษยชนนะคะ แต่ว่าอาจารย์จะชวนมองตามนิติเศรษฐศาสตร์ จะมองมุมนี้แล้วจะเป็นยังไงคะ
ถ้ามองตามมุมนิติเศรษฐศาสตร์นะครับก็จะเห็นว่าการสมรสนะครับจะเกิดขึ้นจากความสมัครใจของคนบังคับไม่ได้นะครับว่าไปแล้วคล้ายๆการทำสัญญากันนะครับคนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือไปแต่งงานกันนะครับว่าไปแล้วมีความคล้ายกันอยู่พอสมควรถ้ามองในมุมแบบนี้แล้วนะครับคนที่รักเพศเดียวกันนะครับ ทำสัญญาอะไรก็ได้เหมือนคนทั่วไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะสมรสได้เท่าเทียมด้วยนะครับในมุมนี้ประเด็นสำคัญของการทำสัญญาในทางกฎหมายและในทางเศรษฐศาสตร์กฎหมายจะให้ทำได้ถ้าไม่ไปกระทบคนภายนอกพูดง่ายๆก็คือคู่สัญญากับคู่สัญญาตกลงกันแต่อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นครับจะว่าไปแล้วถ้าเกิดให้เกิดการสมรสแบบเท่าเทียมนะครับก็จะมีผลกระทบต่อคนภายนอกได้ในบางแง่มุมเหมือนกันอย่างแรกก็เป็นเรื่องจับต้องได้นะครับเช่นคู่สมรสคนหนึ่งนะครับไปอยู่ในประกันสังคมหรือสวัสดิการสังคมแล้วจะได้สิทธิ์นะครับให้กับครอบครัวด้วยถ้าเป็นการสมรสแบบเท่าเทียมก็แปลว่าคู่รักของตัวเองนะครับได้รับสวัสดิการนั้นด้วยนะครับแต่ถ้าไม่ใช่นะครับก็จะไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับประเด็นนี้ก็แปลว่าคู่สมรสนะครับพอตกลงแต่งงานกันแล้วยังมีผลกระทบต่อคนอื่นอยู่ในประกันสังคมหรือสวัสดิการสังคมได้ด้วยแต่ก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรอีกประการหนึ่งนะครับที่อาจจะเกิดผลกระทบต่อคนในสังคมได้ก็คือเรื่องของความรู้สึกครับ ที่คนจำนวนอาจจะรู้สึกว่าถ้าปล่อยให้คนรักเพศเดียวกันนะครับแต่งงานกันได้สมรสกันได้การสมรสของคนต่างเพศกันอาจจะถูกด้อยค่าไปหรือเปล่า นี่ก็อาจจะเป็นแรงต่อต้านนะครับในหลายสังคมที่ยังไม่ยอมให้มีสมรสเท่าเทียมครับ ถ้าคิดตามหลักนิติเศรษฐศาสตร์หรือหลักเศรษฐศาสตร์ทั่วไปนะครับคงจะยึดหลักนะครับของจอห์น สจ๊วต มิลนะครับนักปรัชญาที่มีชื่อเสียงที่เห็นว่ามนุษย์ควรจะมีเสรีภาพในการหาความสุขตราบที่ไม่ไปริดรอนสิทธิเสรีภาพของคนอื่นและถ้าเกิดมีคนถูกกระทบบ้างนะครับจากความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่เราควรจะยอมให้ทำอย่างนั้นได้ถ้าเกิดการเพิ่มความสุขก่อให้เกิดความสุขกับคนกลุ่มใหญ่และผลกระทบไปตกกับคนกลุ่มเล็กแล้วไม่เป็นผลกระทบที่ใหญ่โตมากมายครับ
ทีนี้เรื่องของการผลักดันการสมรสเท่าเทียมก็ต้องมีกฎหมายมารองรับจำเป็นมากขนาดไหนคะ
ถ้าเปรียบเทียบอย่างทางนิติเศรษฐศาสตร์นะครับว่าการสมรสคล้ายกับการทำสัญญาแล้วกฎหมายทั่วไปก็ยอมให้ทำสัญญาได้อยู่แล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าเวลาที่คนรักเพศเดียวกันนะครับจะไปแต่งงานกันหรือไปสมรสกันนะครับก็ไปเจรจากันคล้ายๆกับสัญญาได้เช่นถึงแม้กฎหมายนะครับไม่ได้ให้สิทธิ์ในเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินอัตโนมัติก็ไปเจรจากันได้ว่าจะให้แบ่งทรัพย์สินกันยังไง สำหรับคนที่เป็นคู่รักเพศเดียวกันนะครับกฎหมายไม่ได้กำหนดเรื่องมรดกไว้ซึ่งเป็นกฎหมายเรื่องครอบครัวนะครับ แต่ถ้าเกิดคู่รักนี้นะครับเจรจากันก็สามารถกำหนดได้ว่ามรดกนะครับแต่ละฝ่ายจะจัดการกันยังไงก็ทำได้หย่าร้างกันแล้วจะมีสิทธิ์เลี้ยงดูบุตรกับอะไรกันยังไงนะครับโดยที่เป็นบุตรบุญธรรมที่รับเข้ามาก็ยังสามารถทำได้พูดง่ายๆนะครับเรื่องอะไรที่กฎหมายกำหนดให้กับคู่สมรสที่เป็นคนต่างเพศกันสำหรับคู่สมรสที่เป็นเพศเดียวกันถ้าเจรจากันก็ทำได้โดยหลักการแต่ควรจะมีกฎหมายขึ้นมาเพราะจะช่วยให้ไม่ต้องเจรจากันมากเกินไปและเมื่อมีประเด็นที่ไม่ได้เจรจากันจะได้มีทางออกก็เรียกได้ว่าลดต้นทุนของคนทุกคนในสังคมครับแต่ถ้าไม่มีกฎหมายนะครับก็จะมีประเด็นที่คู่รักที่เป็นเพศเดียวกันนะครับจะขาดสิทธิไปอย่างแรกก็คือ สวัสดิการครับเพราะเป็นการทำสัญญากับภาครัฐภาครัฐมาเกี่ยวด้วยถ้าไม่มีกฎหมายก็จะไม่ได้สิทธิ์ตัวนั้นและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของความมีศักดิ์ศรีนี่แหละครับเรื่องนี้นะครับอาจจะจับต้องได้ยากแต่เป็นเรื่องที่คนรักเพศเดียวกันรู้สึกครับเพราะฉะนั้นนะครับในกฎหมายที่กำหนดออกมาอย่างร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตของกระทรวงยุติธรรมนะครับที่ออกมาประกบกับ ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมของพรรคก้าวไกลแม้จะให้สิทธิ์ต่างๆคล้ายกันมากนะครับและต่อจะให้สิทธิ์ทุกอย่างเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่จะขาดไปก็คือศักดิ์ศรีครับประเด็นนี้ก็คงเป็นประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชนอาจจะไม่ใช่ประเด็นเศรษฐศาสตร์แท้ๆครับ
ถ้าดูทัศนคติการยอมรับของคนไทยต่อการสมรสเท่าเทียมนะคะอาจารย์จะว่าไปก็เหมือนกับจะได้รับการยอมรับมากขึ้นใช่ไหมคะ
ได้รับการยอมรับมากขึ้นนะครับตลอด เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาครับจากการสำรวจของนิด้าโพลนะครับจะเห็นว่า เจ็ดแปด ปีก่อนนะครับคนที่ยอมรับนะครับ การสมรสของคนเพศเดียวกันนะครับก็จะมีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้สูงขึ้นเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่คือการสำรวจเมื่อปีที่แล้วครับปีนี้น่าจะสูงกว่านี้อีกอาจจะมีบางเรื่องนะครับที่อาจจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เช่นเรื่องของการเปลี่ยนคำนำหน้านามสำหรับคนที่สมรสกันว่าจะเรียกกันว่าอย่างไรสำหรับคนเพศที่สามก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยังไม่ถึงกับเห็นพ้องต้องกันมากเท่ากับเรื่องของการยอมรับสมรสของคนเพศเดียวกันสักเท่าไหร่และการที่คนยอมรับเพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นตัวที่ชี้ว่าหากจะวิเคราะห์ตามหลักนิติเศรษฐศาสตร์นะครับแล้วเกรงว่าการยอมรับแบบนี้จะทำให้คนมีความทุกข์เพิ่มขึ้นก็อาจจะแปลว่าความทุกข์ไม่น่าจะมากมายอะไรคนอาจจะไม่ห่วงว่าสมรสเท่าเทียมของคนเพศเดียวกันนะครับ จะไปด้อยค่าของการสมรสอย่างที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้เพราะเห็นจากตัวเลขว่าคนก็ยอมรับกันได้เพราะฉะนั้นถ้าคิดตามหลักนะครับการยอมให้มีสมรสเท่าเทียมได้สิทธินะครับตามกฎหมายต่างๆเจรจาสัญญาอะไรกันต่างๆก็จะไม่มีความสลับซับซ้อนก็จะง่ายกันขึ้นเพราะฉะนั้นความสุขก็จะตกกับคนจำนวนมากนะครับที่เป็นคนรักเพศเดียวกันและคนส่วนใหญ่ก็รับได้เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้นิติเศรษฐศาสตร์บอกว่าควรจะเดินหน้าออกเป็นกฎหมายมาได้เลยครับ
คือดูแนวโน้มแล้วก็น่าจะต้องเดินหน้าสู่การรับรองสมรสเท่าเทียมให้เกิดขึ้นในประเทศไทยใช่ไหมคะ
ถ้าเราคิดว่าเรื่องสมรสเท่าเทียมนะครับทำไมต้องทำเราก็คิดง่ายๆมุมหนึ่งนะครับก็คือสมรสหรือแต่งงานก็คล้ายกับการทำสัญญานะครับแล้วคนที่เป็นคนรักเพศเดียวกันทำสัญญาซื้อขายสินค้านะครับเช่าบ้านกู้ยืมได้หมดแล้วทำไมจึงจะทำสัญญาแต่งงานกันไม่ได้นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะครับที่มาเสริมแง่มุมของสิทธิมนุษยชนครับและจากแง่มุมนี้นะครับถ้าไม่มีกฎหมายออกมานะครับการจะไปเจรจาทำสัญญาสมรสกันระหว่างคนที่รักเพศเดียวกันคงจะมีความสลับซับซ้อนกฎหมายออกมาจะช่วยเกื้อหนุนนะครับให้ทำได้ง่ายขึ้นและที่สำคัญครับควรจะให้ศักดิ์ศรีซึ่งเป็นของที่ทางเศรษฐศาสตร์อาจจะจับต้องได้ยากแต่สำหรับคนที่เกี่ยวข้องมีความสำคัญมากครับเพราะฉะนั้น อยากให้เดินหน้าให้ประเทศไทยก้าวไปนะครับสมรสเท่าเทียมครับ
เป็นอีกเรื่องนึงนะคะที่เป็นวาระหลักทั้งในเชิงการเมืองและการดูแลกลุ่มคนหลากหลายทางเพศนะคะโดยเฉพาะในเดือนนี้ด้วยค่ะสำหรับเดือน Pride Month สำหรับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
คุณครับ